วิภวตัณหา หายไปจาก พระไตรปิฎกได้อย่างไร ประเด็นค่อนข้างจะดราม่าสักหน่อยนะซึ่งคำตอบเดี๋ยวจะ เอาไว้ท้ายๆคลิปสำหรับท่านใดที่สนใจ ส่วนเรื่องที่จะ มาเล่าให้ฟังตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่จะมาต่อ ให้เต็มนะ ระหว่าง เวทนาปัจจยาตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปทานอุปทานนี้พูดไปแล้วเมื่อวานนี้วันนี้ก็จะมาประเด็นในเรื่องของตัณหานะ ซึ่งตัณหานี่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นมูลเหตุ แห่งทุกข์ที่ชัดเจนที่สุด เพราะว่ามีความเร่าร้อน มองเห็นภาพได้ชัดหลังจากที่ เวทนาคือชอบหรือไม่ชอบแล้วมันจะเร่าร้อนหานะมันจะมีอยู่3อย่างมีภวตัณหา มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา กามตัณหานี่ก็พอที่จะ ทราบเห็นโดยชัดนะสำหรับผู้ที่ศึกษามาพอสมควรนี่ก็จะเห็นว่าอันไหนที่มันเกิดจากกายกากะถ้าขึ้นได้กะเนี่ยคือนึกถึงกายได้เลยนะว่าจะมีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยอันไหนที่มันเกี่ยวเนื่องกับกายที่ตามองเห็นแล้วชอบอยากได้หรือว่าหูได้ยินชอบอยากได้เนี่ยหรือตาหรือกลิ่นได้กลิ่นหรือว่าลิ้น ลิ้มรสเนี่ยโอ้อันนี้ชอบอยากจะไปกินอีกร้านอาหารร้านนี้อร่อยอะไรเงี้ยนะอันนี้นะคือเป็นตัณหาที่มีความเร่าร้อนที่เห็นได้ชัด ท่านเลยบรรจุไว้ในตั้งแต่ธรรมจักรวัฏสูตรเลยนะใครแปลธรรมจักรหรือว่าไป อ่านธรรมจักรก็จะเห็นว่าภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยเป็นตัวที่ท่านบรรจุไว้เป็นเหตุแห่งทุกข์เลยนะซึ่ง มันไม่ใช่มีแค่3อย่างนี้นะอันนี้เนี่ยแค่เป็นหัวข้อมันนะเขาจะขยายออกไปเป็น ตัณหา108นะถึง <laughs> ตัณหาได้ถึง108เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหาเนี่ยโอ้โหพูดไปอย่างละเอียดละออนะ ภวตัณหาวิภวะไอ กามตัณหานี่ก็ชัดเจนนะแต่ที่หายไปคือวิภวตัณหา ที่หายไปจาก พระไตรปิฎก ไม่ใช่ว่าคำว่าวิภวตัณหาหายไปนะ คำว่าวิภวตัณหาเนี่ยยังอยู่แต่ว่า ตัวที่จะอธิบายวิภวตัณหาเนี่ย ไม่มีเลยนะไปใครที่เป็น ลูก พระไตรปิฎกเลยก็ท่านไม่ว่าจะท่าน พุทธทาสหรือว่าทางพุทธวจนะที่เขาไปศึกษาในพระไตรปิฎกเนี่ย จะไม่มีคำอธิบาย เพิ่มเติมในภาษาบาลีเขาเรียกนิเทศของวิภวตัณหาเลยเดี๋ยวจะว่าไปหลังจากนี้นะ สำหรับตัว ตัณหาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่รับมาจากเวทนา พอรับมาแล้วมันก็จะเป็นตัวที่ส่งต่อไปเป็นอุปทานนะซึ่งในภาพที่มันต่อกันเนื่องกันไปเนี่ย มีเฉพาะผู้ที่บรรลุ อย่างชัดเจนและเป็นผู้ที่เป็นปัญญาวิมุตติเท่านั้นนะที่จะเห็นสภาพขนาดนี้นะ ผู้ที่เป็นเจโตวิมุตติเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยรู้ตั้งแต่ทางเข้าคือ อวิชชาคืออะไรเสร็จแล้วก็มัน วิมุตติได้ยังไงไอ้นั่นคือ ผู้ที่ไอเจโตวิมุตติ ส่วนผู้ปัญญาวิมุตติเนี่ยก็จะเห็นแต่ว่าไม่ได้เห็นครบอย่างนี้ก็ได้นะไม่ใช่ว่าต้องเห็นครบหมดจึงจะเป็นพระอรหันต์นะเพราะว่าจิตที่มันวางเนี่ยมันไม่ได้วาง เราไม่อาจจะไปรู้ได้ก็มีนะไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์เราต้องรู้หมดทุกอย่าง ไอการสภาวะของอรหันต์เนี่ยไม่ใช่สภาวะไปรู้หมดทุกอย่างเป็นรู้โลกเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเดี๋ยวท่านมีปัญญามากท่านถึงรู้ไปหมดท่านเข้าใจหมดพระสารีบุตรเองยังไม่ถึงท่านเลยพระสารีบุตรเองเนี่ยยัง โอ้ท่านบอกว่าโอ้มันเทียบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยเป็นเท่าขี้ฝุ่นเลยท่านบอกไม่ได้มันเทียบกับพระพุทธเจ้าไม่ได้เลยคนละเรื่องเลยขนาดท่านเป็นรองจากพระพุทธเจ้านั้นรองห่างกันมากเป็นหนึ่งในหมื่นเท่าเลยนะหนึ่งในหมื่นเท่ากับพระพุทธเจ้าเลยไอ้ ต้องมีพระสารีบุตรเนี่ยเป็นหมื่นคนนะถึงจะเท่ากันกับพระพุทธเจ้าเนี่ยความหมายเป็นขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้ขนาดนี้ก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่าเราควรจะ ทราบไว้เมื่อจิตของเราเนี่ยเข้าไปทำงานเนี่ยมันทำงานตลอดเวลานะเวลาทำงานเนี่ยมันไม่ได้ว่าตอนปฏิบัติธรรมก็ทำงานนะจิตมันทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันจะไปบรรลุตอนไหนเราไม่รู้นะอันนี้ก็คือให้เข้าใจว่ามันเป็นลักษณะนี้นี่คือตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาส่วนรายละเอียดที่เป็นพระไตรปิฎกอะไรต่างไปหาดูที่อื่นได้นะอันนี้ความพ่อเป็นมุมมอง อันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับผู้ที่คาใจ ว่าวิภวตัณหามันหายไปไหนบางคนได้ศึกษามาอยู่บ้างเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้ท่าน พุทธทาสท่านยังปรารภไว้เลยว่าเฮ้ยวิภาวะเนี่ยหายไปไหนท่านใครไปดูงานท่านพุทธทาสนั้น จะเห็นเลยว่าท่านปรารภเรื่องนี้ไว้นะไม่ว่าจะเป็นทางพุทธวจนะเองที่เขาศึกษาพระไตรปิฎกกันอย่างเข้มข้นเนี่ยเขายังเห็นว่า วิภวตัณหาหายเลยนะวิภวตัณหาหายไปไหนมันไม่มีนิเทศคือไม่มีคำขยายความนะ ตรงนี้เนี่ยนะถ้าเป็นที่สังเกตว่า ผู้ที่ถ่ายทอดพระไตรปิฎกเนี่ยนะซึ่งพระไตรปิฎกที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นมาสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะ รัชกาลที่หนึ่งที่ไปรวบรวมเอา ของพม่าของมอญของอะไรที่มาทำเนี่ยของเขมรของอะไรที่มาทำเนี่ย ผู้ที่ถ่ายทอดมา โดยส่วนใหญ่ในขณะนั้นอะขณะที่เขาไอที่เขาเปี่ยวพากันเอามาเนี่ยหรือว่าในส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ย จะเป็นผู้ที่ทำฌานคือใช้สุขวิปัสสโกเป็นส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ได้ เป็นการทำโดยเจโตวิมุตติอ่ะ คือใช้พลังเจโตในการปฏิบัติธรรม ซึ่งการจะทำเจโตหรือว่าการเข้าฌานเนี่ยมันจะต้องทิ้งอารมณ์ นะมันจะต้องทิ้งอารมณ์ให้ไปเหลืออารมณ์เดียวก่อนนะทิ้งอารมณ์ข้างนอกออกให้หมดเลยนะเพราะฉะนั้น จะต้องไปพิจารณาอย่างเช่นพิจารณาอสุภะเนี่ยไหมที่มีจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเกสาโลมาตันตาตะโจเนี่ยอันนี้เนี่ยไปเพื่อที่จะทิ้งอารมณ์ที่เพื่อจะให้เข้าไปอยู่ในอารมณ์หนึ่งนะอารมณ์นั้นอาจจะเป็นอารมณ์ว่างเป็นอากาสานัญจาหรือว่าเป็นอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ละที่จิตมันชอบที่จะไปอยู่จะต้องไปอยู่ในอารมณ์เดียวนั้นเพราะฉะนั้นต้องทิ้งอารมณ์อื่นทั้งหมดเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นทุกอย่างเลยเป็นกิเลสทั้งหมดเลยไม่ใช่พระป่ารุ่นเก่าๆหน่อยก็จะเป็นอะไรก็กิเลสอะไรก็กิเลสจะทิ้งจะออกไปอยู่ป่าอยู่ไปสนใจใครอะไรประมาณนี้น่ะ นี่คือที่มาของการที่ทำให้ พระไตรปิฎกเนี่ย จะไม่มีเรื่องวิภวตัณหาเพราะมันไปขัดแย้งกันกับไอ้วิธีปฏิบัติของเขาเพราะวิภวตัณหาเนี่ยคือความไม่อยากมีไม่อยากเปลี่ยนไม่อยากมีไม่อยากได้ไม่เอา อันนี้ถ้าไปขยายความตัวนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมันก็จะไปขัดกับไอ้วิธีปฏิบัติที่ปฏิบัติมาก็คือการต้องทิ้ง กิเลสต่างๆหรือว่าทิ้งอารมณ์ต่างๆเพื่อจะเข้าไปอยู่ในฌาน อันนี้มันจะขัดแย้งกันเพราะฉะนั้น บทที่มันเกี่ยวกับวิภวตัณหา ในช่วงการขยายเนี่ยจึงไม่มีแต่หัวข้อไปปุ๊บก็มีภาวะตัณมีอะไรกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหามีอย่างนี้อย่างนี้ ภาวะวิภวตัณหามีไอ้ ภวตัณหามีอย่างนี้แต่ว่าวิภวตัณหาไม่มี นี่คือที่ไปที่มานะเท่าที่ ดูสังเกตดูเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่เข้าใจบริบทเนี้ยก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงไม่มีนะซึ่งพระไตรปิฎกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นี่มาจากร.1นะที่ตอนนั้นก็ท่านก็ไปหาเอาพระเอาเจ้าเอาจากป่าจากอะไรที่ว่าดังๆอะไรต่างๆก็เอามาทำหมดแล้วก็ท่านก็เป็นคนไปดูเองนะคือไปถวายทั้งเช้ารับปณะตอนเย็นด้วยเลยคือควบคุมกำกับเองเพื่อจะให้ ได้ออกมา ไว้ใช้ในการปกครองนะจริงๆแล้วก็ลึกไปกว่านั้นคือ ท่านเอาไว้ใช้ปกครองพระนะ ท่านเจตนาของท่านคือท่านจะเอามาทำเนี่ยเพื่อใช้ปกครองพระเพราะว่าตอนนั้นน่ะพระเนี่ยมีอิทธิพลมากนะ จะสังเกตเห็นกบฏผีบุญกบฏอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและส่วนใหญ่เพราะนั้น ท่านถึงต้องการที่จะ ทำสิ่งพวกนี้ ท่านเห็นว่ารู้ว่าพระเนี่ยมีอิทธิพลมากท่านก็เลยต้องรวบรวมแล้วก็มาทำเพื่อจะให้มันเกิดความใจกิจนี้อันนี้คือที่ร.1ท่านทำคือถ้าวัตถุประสงค์หลักก็คือใช้ในการปกครองนั่นเองจ้ะ